ทุกคนรู้ไหมคะว่าการนั่งสมาธิมันเป็นอะไรที่สำคัญและมีผลดีต่อจิตใจของเรามากๆ การนั่งสมาธินะคะ มันจะทำให้สารคอร์ติซอลที่เป็นสารแห่งความเครียดอะลดลง และที่สำคัญยังเพิ่มสารแห่งความสุขไม่ว่าจะเป็นสารเซโรโทนินหรือโดพามีน ฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความเครียดเอลี่บอกเลยนะคะว่าการนั่งสมาธิมันช่วยได้ดีมากๆ การนั่งสมาธิอ่ะมันจะเหมือนการที่ทำให้คุณจูนกับจักรวาลได้ง่ายยิ่งขึ้น มันจะทำให้เราเห็นทิศทางในการใช้ชีวิตไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะรู้สึกว่ามันจะมีไกด์นำทางมาให้เราตลอด เหมือนมันจะมีอะไรที่คอยบอกเราตลอดว่าต้องไปทางนี้ ต้องเลิกทำทางนี้ ต้องทำแบบนี้ ต้องไปหาคนคนนี้ ซึ่งนี่แหละมันคือสิ่งที่ได้ประโยชน์จากการนั่งสมาธิ และถ้าใครที่รู้สึกว่าการนั่งสมาธิเป็นเรื่องยากนะคะเอลี่บอกเลยว่าการนั่งสมาธิมันเป็นเรื่องง่ายมากๆ แต่เพียงแค่คุณอาจจะยังไม่รู้หลักการ และอาจจะยังไม่เจอวิธีการที่มันง่ายหรือเปล่า ซึ่งปกตินะคะ KruEllie เวลานั่งสมาธิอ่ะก็นั่งแค่ 5-10 นาทีเท่านั้น คุณต้องมีไกด์เสียงนำสมาธิ เพราะไกด์เสียงนำสมาธิมันก็เหมือนคลื่นความถี่ที่แบบไปช่วยกระตุ้นสมองของคุณให้เข้าถึงคลื่นอัลฟาหรือว่าจูนกับสมาธิทำให้สมาธิของคุณมันนิ่งมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้ไกด์เสียงนำสมาธินะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @KruEllie ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าคุณจะรู้ว่าการนั่งสมาธิมันเป็นอะไรที่ง่ายและมีความสุขมากๆ